เวลาตัวคุณประสบปัญหาครับ คุณไม่สามารถมองเห็นปัญหานั้นได้ด้วยตัวเอง สวัสดีครับ ชาว Aczit TV ทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการประจำสัปดาห์ที่ผมจะลงทุกวันอังคารเวลาทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนคอนเทนต์ที่ทุกท่านจะได้อ่านนะครับ หรือบทความที่ทุกท่านจะได้อ่านนั้น ผมจะลงให้ในกลุ่ม Facebook New ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ลงทุกวันพฤหัสเวลา 1 ทุ่มครึ่งเช่นเดียวกัน วันนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าทุกท่านได้เห็นวิดีโอตัวนี้แล้วนะครับ ผมอยากจะบอกว่าผมได้อุปกรณ์ในการถ่ายทำวิดีโอมาใหม่ครับ นั่นก็คือเลนส์นะครับ เลนส์กล้องก็จะมีหลายรูปแบบครับ แต่เลนส์ตัวเนี้ยมันจะทำให้ผมสามารถวางกล้องได้ใกล้ตัวมากขึ้น นั่นหมายความว่าเลนส์มันวายขึ้นนะครับ ผมอยากทราบความเห็นทุกคนหน่อยว่าทุกคนชอบมุมภาพแบบเดิม หรือชอบมุมภาพแบบนี้นะครับ ซึ่งผมบอกก่อนนะครับว่าผมชอบเลนส์ตัวนี้เป็นพิเศษ เพราะมันสามารถตั้งใกล้ตัวได้ โดยที่เราไม่ต้อง set up เยอะ นั่นหมายความว่าตั้งค้างไว้ที่โต๊ะทำงานได้นะครับ พอคิดอะไรออกก็จะได้ถ่ายใกล้ๆเลย เอื้อมมือไปถึงได้เลย ซึ่งเลนส์ตัวเก่าเนี่ยมันทำไม่ได้ มันต้องมีการ setting เซตแสงทำนั่นทำนี่นะครับ เอาเป็นว่าบอกมาหน่อยแล้วกันในคอมเมนต์นะครับ ว่าชอบมุมภาพแบบเก่า หรือชอบมุมภาพแบบใหม่เนาะ อ่ะโอเค วันนี้มีเรื่องที่ต้องให้คุยกันอีกแล้วครับ เพราะว่าอาทิตย์ก่อนเนี่ยผมได้ทำซีรีส์ขึ้นมาใหม่นะครับ นั่นก็คือเรื่องที่ว่ามือใหม่ต้องรู้นะครับ ซึ่ง EP แรกนั้นได้รับผลตอบรับค่อนข้างดีเลยอย่างล้นหลามเลย แล้วก็มีมือใหม่ที่ศึกษามาด้วยตัวเองเนี่ยเข้ามาขอบคุณทางแฟนเพจทาง Line @Aczit ในหลังบ้าน Aczit เนี่ยอย่างมากเลย อันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านไว้ด้วยนะครับ คำถามไหนที่ทีมงานของผมไม่ได้ตอบท่านหลังบ้านนะครับ ผมก็จะคัดเลือกมาตอบเป็นวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านใจเย็นๆหน่อย แต่ถ้าคำถามไหนที่มันไม่เหนือบ่ากว่าแรงทีมงานผมรู้คำตอบเบื้องต้นอยู่แล้วสามารถตอบได้เลยโดยที่ไม่ต้องมาผ่านผมอ่ะ คุณก็จะได้รับคำตอบในทันที วันนี้มาต่อกันที่ EP 2 ครับ EP 2 เนี่ยสิ่งที่เราจะพูดกันนะครับ มันเป็นเรื่องที่ผมเชื่อว่ามือใหม่ทุกคน จะต้องรู้สึกลึกๆแหละว่าในการศึกษา Amazon ด้วยตัวเองมันยากแค่ไหน ฉะนั้นหัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ นั่นก็คือ มือใหม่ต้องรู้ ศึกษา amazon การศึกษาการขายสินค้าบน amazon ด้วยตัวเอง แต่ไปไม่รอด ทำยังไงดี อ่ะผมต้องบอกก่อนว่าปกติคนเราเนี่ยจะศึกษาหรือเรียนรู้อะไรสักอย่างด้วยตัวเองเนี่ยไม่ต้องไปลงเรียนไม่ต้องไปเทคคอร์สหรือไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยล้วนเป็นเรื่องที่ดีทั้งสิ้นครับเพราะ1คือคุณไม่เสียตังค์นะครับข้อที่2คือคุณสามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตีความเข้าใจบทเรียนที่คุณได้ร่ำเรียนมาด้วยตัวคุณเองแล้วถ้าสมมติคุณทำมันสำเร็จอ่ะคุณจะกลายเป็นคนที่ภูมิใจในตัวเองคุณจะกลายเป็นคนที่พราวในตัวเองอย่างมากเลยว่า เฮ้ยอย่างน้อยกูก็เป็นคนที่ฉลาดว่ะศึกษาด้วยตัวเองไม่ต้องเห็นโรงเรียนเลยกูก็ขายได้ขายดีด้วยอันนี้ผมขอยินดีด้วยนะครับแต่วันนี้สิ่งที่เราจะมาพูดกันไม่ใช่เรื่องคนที่ประสบความสำเร็จจากการเรียนรู้ด้วยตัวเอง แต่มันเป็นปัญหาในเรื่องของคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ ในการเรียนรู้ การขายสินค้าบน amazon ด้วยตัวเองนะครับ แล้วมันจะรู้ได้แล้วท่านจะรู้ได้ไงล่ะครับว่าสิ่งที่ท่านเรียนนั้นมันประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จ เอาง่ายๆครับ ถ้าคุณสมัครทุกอย่างบน Amazon ผ่านหมดแล้ว คุณถึงขั้นตอนลงขายแล้ว ภายในรอบปีนั้นคุณยังขายของไม่ได้เลยสักชิ้นหรือภายใน 3-4 เดือนนั้นคุณยังขายของไม่ได้เลยสักชิ้น แบบเนี้ย ผมเรียกว่าล้มเหลวกับการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ ผมต้องบอกตรงว่าการขายสินค้าบน Amazon จริงๆมีเรียนฟรีใน YouTube เยอะแยะครับ แต่ละคนแต่ละท่านแม้ว่าแต่ฝรั่งก็ตามทีนะครับล้วนมีการดำเนินกิจการหรือดำเนินธุรกิจที่แตกต่างกันไป สิ่งที่เขาเอามาเล่าสิ่งที่ผมเอามาเล่าล้วนก็เป็นประสบการณ์ตรงกันทั้งนั้นซึ่งแต่ละท่านก็จะมีเส้นทางในการศึกษาหรือแนวทางการพูดที่มันไม่เหมือนกันนะ นึกภาพตามทันให้ดีๆนะครับอย่างของผมเนี่ยอาจจะโชคดีหน่อยนอกจากที่ผมมีประสบการณ์ กับตัวเองแล้วนะครับเอาสิ่งที่ประสบเผชิญมาบอกเล่าทุกคนผ่านวิดีโอแบบนี้แล้วผมก็ยังมีประสบการณ์จากตัวลูกศิษย์ที่เขาไปเผชิญในธุรกิจอุตสาหกรรมของเขาในตัวสินค้าของเขาเอาข้อมูลเพื่อมาบอกเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนี่แหละฉะนั้นนะครับคนที่ศึกษาด้วยตัวเองมาหลายคนหรือเรียนรู้ Amazon มาหลายๆคนเนี่ยก็จะเกิดอาการ error ครับผมเรียกอาการอย่างนี้แล้วกันข้อมูลตีกันครับพอฟังเอ้ยคนนี้ก็ดีคนนู้นดีจังคนนั้นก็ดีคนนี้ดีจัง พอถึงขั้นตอนสมัครเลือกสินค้าไปลงขายแล้วปรากฏว่ามันขายไม่ได้ คุณก็จะเริ่มโทษคนที่คุณไปศึกษาด้วยตัวเองมา เฮ้ยไอ้พวกนี้แม่งดู YouTube แล้วไม่เห็นทำตามอย่างที่พูดได้จริงเลยเนี่ยกูทำแล้วไม่เห็นขายได้เลยนะครับผมเจออย่างนี้มาเยอะมาก ผมอยากจะบอกว่าที่คุณไปศึกษาหลายๆคนหลายๆท่านไม่ผิดแต่อย่างใดครับแต่เวลาคุณศึกษาอันนี้บอกก่อนนะคุณศึกษานะครับอันนี้บอกทางแก้แล้วนะคนที่แบบขายลองขายแล้วลองลงสินค้าแล้ว ทำทุกอย่างศึกษาดีทำข้อมูลดีทุกอย่างแล้วแต่สินค้ามันขายไม่ได้ ผมจะบอกวิธีทางแก้ละ แล้วคุณจะศึกษาต่อไปได้ยังไงแล้วคุณจะแก้ไขเรื่องการเรียนรู้นี้ได้ยังไงให้คุณทำเป็นแบบข้อดีของคนคนนั้นนะครับ ยกตัวอย่างของเช่นผม คุณต้อมข้อดีคือพูดจาฉะฉานอธิบายเข้าใจง่ายหรือถนัด Amazon Handmade หรือถนัดหมวด Grocery and Food หรือถนัดหมวดของจีนเขียนข้อดีไว้ตรงนี้ไปอาจารย์อีกท่านหนึ่ง ไปฝรั่งอีกท่านหนึ่งก็จดข้อดีของพวกเขาไว้แล้วทีเนี้ยให้คุณกลับมาถามตัวเองนะครับข้อสำคัญที่สุดของการขายสินค้าบน Amazon ไม่ใช่วิธีการครับผมบอกเลยให้ท่านนะครับกลับมาถามตัวเองว่าเราอยากจะขายสินค้าในหมวดหมู่ไหน ผมเชื่อว่าคนที่ออกมาพูดใน YouTube ทุกคนนะครับ มีหมวดหมู่ที่ถนัดแตกต่างกันทั้งหมด ฉะนั้นคุณต้องกลับมาถามตัวเองก่อนว่าคุณอยากขายสินค้าหมวดไหนพอคุณเลือกได้แล้วนะครับพอคุณเลือกได้แล้วคุณก็ค่อยไปดูคนคนนั้นข้อดีของคนคนนั้นว่าตรงกับประวัติของคนคนไหน แล้วคุณค่อยยึดแนวทางตามเขาครับ ผมก็ต้องบอกตรงๆที่ออกมาพูดอย่างเงี้ยนะครับผมไม่ได้ถนัดทุกสินค้าเช่นเดียวกัน ลูกศิษย์ของผมคือครูของผมทุกคนเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเวลาผมรับใครเข้ามาเนี่ยข้อดีของผมก็คือผมไม่แนะนำสินค้าให้ขายเลยแต่จะอาศัยนะครับประสบการณ์ของลูกศิษย์เป็นคนบอกว่าอยากขายอะไรเพียงแต่หน้าที่ของผมในหน้าที่ของที่ปรึกษาเนี่ยช่วยดันนะครับช่วยดันข้อมูลช่วยดันสินค้านั้นไปเจอกลุ่มลูกค้าที่มันถูกต้อง ใช้คำอย่างถูกต้องเขียนอธิบายอย่างถูกต้องเขียนคุณสมบัติอย่างถูกต้องนี่คือหน้าที่ของผมนะครับถ้าถามว่าทุกวันนี้ผมถนัดหมวดอะไรนะครับก็ต้องบอกตรงว่า1 Jewelry นะครับ2 Home and Garden Home and Kitchen อย่างเงี้ยผมถนัดแค่ 2 หมวดหมู่นี้ Grocery and Food นะครับผมมีลูกศิษย์ที่ถนัดกว่าผมตั้งเยอะแยะนะครับ ฉะนั้นให้คุณเลือกเอาครับว่าตัวคุณตัดสินใจก่อน ว่าเราอยากจะขายอะไรแล้วเราค่อยเลือกคนสอน เข้าใจไหม อย่าเลือกมั่วซั่วอย่าเอาความรู้ของคนนั้นคนนี้มารวมกันนะครับคนเรามันเกิดมาไม่ได้เป็นพระเจ้าหรอกครับมันไม่ได้เก่งทุกคนมันเก่งทีละด้านฉะนั้นให้คุณเลือกเอาอ่ะแล้วทีนี้พอเรารู้แล้วว่าเราจะไปกับคนคนนี้สิ่งที่ต้องทำต่อไปคืออะไรศึกษาครับ ศึกษาความรู้ที่เขามอบให้ ให้เยอะที่สุด ไม่ว่าจะเป็นบทความ ถามหลังไมค์หรือว่าแม้กระทั่งนะครับดูคลิปวิดีโอให้จบทุกคลิปนะฮะเขานะครับทำสรุปนะครับตั้งแต่ EP 1 ถึง EP ที่ 80 กว่าเลย เขานั่งทำสรุปว่าคุณต้อมพูดเรื่องอะไรบ้างและเขาบอกผมว่าไงรู้ไหมอันนี้คือความจริงนะเขาบอกผมว่าทำไมคุณต้อมพูดไม่ซ้ำกันเลยในแต่ละคลิปถูกต้องครับเพราะในแต่ละคลิปผมไม่มีสคริปต์ครับไม่มีสคริปต์มีแต่หัวข้อที่จะให้พูด อ้างอิงจากประสบการณ์มีแต่คำถามที่พวกท่านเผชิญมาแล้วแก้ปัญหาไม่ได้ผมก็เอามาแก้ปัญหาให้ในคลิปนี้ นะครับทำสรุปมาก่อนที่จะมาจ้างผมเป็นที่ปรึกษาอีกนะครับนี่คือลูกศิษย์ในรุ่นหลังๆนะฮะที่เขาทำกันแบบนี้เขาก็บอกว่าโอเคดูคลิปก็พอเข้าใจคอนเซปต์แล้วนะว่าจะต้องทำอะไรนะครับแต่ทีนี้ตัวเขาเนี่ยไม่มีความมั่นใจมากพอที่จะเดินบนทางธุรกิจในการขายสินค้าบน Amazon เนี้ยด้วยตัวเองเขาเลยลงทุนมาจ้างผมเป็นที่ปรึกษาเพื่อคอยปรึกษาคอย support ความคิดของเขา แต่นะครับถ้าคุณไม่ได้เป็นคนเหมือนลูกศิษย์ของผมนะครับคุณมีความมั่นใจในตัวเองคุณมีความคิดความอ่านที่อันเป็นอันฉลาดหลักแหลมคุณ เขาเรียกว่าตกผลึกได้ด้วยตัวเองครับคุณไม่ต้องจ้างใครเลยครับคุณลงทุนกับตัวเองสละเวลาในการเรียนรู้นะครับของคุณไปดูคลิป YouTube ต่างๆแล้วคุณก็เอาไปลงมือทำเองได้เลยบางคนนะครับ ดูคลิปของผมอย่างเดียวนะ แล้วเอาไปลงมือทำเลย2 ปีกลับมาสมัครเรียนใหม่บอกว่าผมกลับมาตอบแทนคุณต้อมครับที่คุณต้อมผมเคยดูคลิปคุณต้อมเมื่อ2 ปีที่แล้วแล้วผมไปสร้างสามารถทำให้เกิดรายได้ได้ด้วยตัวเองตอนนี้ผมได้เดือนละ 2,000 เหรียญแล้วครับคุณต้อมจากคลิปคุณต้อมนี่แหละครับแต่ผมอยากจะขยับ 2,000 เหรียญไปถึง 5,000 เหรียญคุณต้อมพอจะช่วยได้ไหมครับพอจะมีแนวทางไหนมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับมันเคยมีคนพิสูจน์แล้วว่ามันทำได้นะครับจากคลิปวิดีโอฟรีๆนั่นแหละอยู่ที่ว่าคุณจะตกผลึกคุณจะเข้าใจและนำมันไปใช้รวมถึงคุณมีสินค้าที่สนใจอยากจะขายหมวดหมู่ไหนแล้วหรือยัง ถ้าคุณมีองค์ประกอบครบตามนี้ผมเชื่อว่าแค่คลิปวิดีโอฟรีๆนะครับก็จะทำให้คุณนำไปเป็น Based on เป็นพื้นฐาน เป็นแหล่งความรู้แหล่งอ้างอิงได้ และสามารถให้คุณมีรายได้จากคลิปฟรีๆนี้ได้นะครับ ลูกศิษย์ผมก่อนเจอผมนะครับ ส่วนมากจะศึกษาคลิปผมก่อน 10% ครับ ที่เอาลงมือเอาไปทำเลย แล้วก็กลับมาเรียนใหม่ตอนปีที่ 2 ปีที่ 3 อย่างนี้ก็มี นะครับ ถ้าเขาทำได้ทำไมท่านจะทำไม่ได้ล่ะครับทำไมคุณจะทำไม่ได้ล่ะผมพูดถูกไหม พยายามกันหน่อย ถ้าเราไม่มีเงินทุนในการเรียนเราก็ต้องศึกษาความรู้ฟรีๆอย่างเงี้ยแหละครับ ถ้าใครต้องการทางลัด รู้เลยว่าตรงนี้ผิดหรือถูก รู้เลยว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังทำกำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่ มันเสียเวลาหรือไม่เสียเวลา ก็ลงทุนมาจ้างผม แค่นั้นเองครับ คุณต้องคุยกับตัวเองให้เคลียร์ก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าเอะอะจ้าง เอะอะจ้าง ใจเย็นๆ คุณลองดูคลิปผมหลายๆคลิปก่อน คุณอาจจะไม่ชอบผมก็ได้ ถูกต้องไหม เพราะเราต้อง contact กัน 6 เดือนครับ ทีนี้ผมคิดว่าทุกคนคงได้คำตอบแล้วนะครับ ว่าถ้าศึกษาด้วยตัวเอง แต่ไปไม่รอดควรทำยังไงดีหนึ่งก็คือตั้งเป้าหมายโฟกัสให้ดีครับ ว่าตัวคุณอยากขายหมวดอะไร แล้วไปดูคนสอนนะครับ หรือคนที่เป็นแบบเก่งๆว่าเขาถนัดหมวดไหน ก็ลองไปติดตามแนวทางของเขาดู อย่าพยายามดูรวมกันทั้งหมด ไม่งั้นคุณจะงง คุณจะเบลอ คุณจะแบบความรู้ตีกันนะครับ อ่านหนังสือมาเป็นพันเล่ม เอาไปลงมือใช้จริงไม่ได้ สักเล่มครับ สู้คนอ่านหนังสือเล่มเดียวอะ 10,000 ครั้งอะแล้วคุณเอาวิชาในหนังสือเล่มเดียวไปใช้ ผมว่าตรงนี้นะครับ น่าจะได้ผลมากกว่า เพราะตัวลูกศิษย์ตัวผมก็ทำอย่างนี้กันทั้งนั้น เอาล่ะครับ หวังว่าจะได้รับคำตอบที่ครบถ้วน สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับ แล้วอยากให้ผมเป็นที่ปรึกษาไม่ว่าจะเป็นทั้งระยะยาวหรือระยะสั้นนะครับ คุณสามารถติดต่อมาขอรายละเอียดได้ที่ Line แอดตรงนี้ ผมอยากฝากอย่างนี้นะครับ ที่ปรึกษาระยะสั้นเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มี Account อยู่แล้วนะ บอกก่อน คนที่แก้ปัญหาต้องการแก้ปัญหาเร่งด่วนต่างๆ นานามากมายครับ แต่ถ้าเป็นที่ปรึกษาระยะยาว คนพวกนี้ก็จะแบบ กลุ่มคนพวกนี้ก็จะต้องเป็นคนที่แบบ ต้องการซึมซับการทำงานของคุณต้อมว่า ตัวผมนั้นมีการทำงานยังไง มีวิธีคิด มีวิธีการอ่าน มีวิธีการวิเคราะห์สินค้ายังไง มีวิธีการมองตลาดในกลุ่มนั้นในสินค้าที่ตัวเองจะเลือกยังไง คุณจะได้ซึมซับทุกขั้นทุกตอน พร้อมกับคุณจะได้ connection อื่นๆจากผมด้วยในตัวบริการนะครับ ต้องบอกว่าอย่างนี้ผมให้หมดเลยผมไม่กักนะครับ เรื่อง connection ต่างๆเนาะไม่ว่าจะคุณจะอยู่ในสายธุรกิจไหนนะครับ คุณก็สามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ที่ Line แอดของทีมงานเลย ประกอบกับในตัวบริการอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรับสร้าง listing เขียนข้อมูลสินค้า ถ่ายรูปภาพสินค้า และรับลงวิดีโอของสินค้านะครับ คุณสามารถเข้ามาสอบถามได้ที่ Line แอดเช่นเดียวกัน ฉะนั้น ถ้าใครตัดสินใจได้แล้วก็ติดต่อมาครับ เราคุยกันได้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมอยากจะบอกว่า เวลาคนเราเกิดปัญหานะ เท่าที่ผ่านมาผมเปิดบริการระยะสั้นมาเนี่ย มีคนมีปัญหาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ผมก็สรุปได้เป็นเรื่องราวใหญ่ๆเลยก็คือ เวลาตัวคุณประสบปัญหาครับ คุณไม่สามารถมองเห็นปัญหานั้นได้ด้วยตัวเอง แต่ถ้าคุณมีที่ปรึกษาคอยเล่าทุกอย่างให้เขาฟัง ผมทำตัวเฟดออกมาห่างจากตัวคุณเหมือนผมยืนมองคุณจากข้างล่างครับ ผมก็จะเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณเลย แล้วผมก็จะได้มองทางออกเผื่อไว้ให้คุณด้วยนะครับ นี่แหละครับ คนที่มีปัญหามักจะมองไม่เห็นปัญหาของตัวเอง เท่าที่ผมสัมผัสกับลูกศิษย์หลายๆร้อยคนมานะครับสำหรับใครที่เข้ามาร่วมเป็นสมาชิก หรือเป็นครอบครัวของ Aczit TV นะครับ เร็วๆนี้ผมถ่ายคลิปมา Vlog รายการใหม่นะครับ นั่นคือ Vlog After Work ที่คนที่เป็นสมาชิกนะครับ เท่านั้นนะครับที่สนับสนุนรายเดือนให้ช่องของผม จะได้ดูก่อนใครเพื่อนเลย จะได้ดูก่อนใครเพื่อนเลยนะครับ ผมก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ ที่ทำให้ผมมีกำลังใจในการถ่ายคลิปทุกสัปดาห์แบบนี้ต่อไป เนาะเอาละถ้าใครอยากดูรายการใหม่ Vlog After Work ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องงานเรื่อง Amazon ไปดูชีวิตส่วนตัวผมเนี่ย ผมก็อยากให้ท่านนะครับ กดเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกัน โอเคนะครับ ใช้คอมพิวเตอร์ในการเข้าหน้าแฟนเข้าหน้า YouTube นะ พิมพ์ไปเลย Aczit คุณจะเห็นคำว่าปุ่มจอยเล็กๆ ข้างปุ่ม Subscribe ครับ ใครชอบคลิปนี้ครับ ไลค์แชร์และอย่าลืมส่งคลิปนี้นะครับ ไปให้คนที่คุณคิดว่าเขาประสบปัญหาเหมือนคุณหน่อย แล้วผมหวังว่าถ้าคุณได้ประโยชน์แล้ว คุณจะส่งต่อประโยชน์นี้ให้คนอื่นๆที่คุณหวังดีกับเขาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่อาทิตย์หน้า ย้ำคำเดิม วันพฤหัสนะครับ Facebook Group ห้อง Aczit New เติม S ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ คุณเข้าไปอ่านบทความได้ที่นั่นแทน จะไม่มีวิดีโอที่นี่วันพฤหัสแล้วนะครับ จะเป็นบทความแทน ซึ่งบทความวันพฤหัสเนี่ยผมบอกเลย มันพิเศษแน่นอนสำหรับคนที่กำลังหมดกำลังใจในการที่จะขายสินค้าบน Amazon ผมอยากให้คุณได้อ่านเหลือเกิน เอาเป็นว่ากดแอดเข้าร่วมห้องตอบคำถามใช้โปรไฟล์หน้าจริงให้เรียบร้อยนะครับ แล้วคุณจะได้เจอบทความดีๆที่เป็นประโยชน์สำหรับตัวคุณทุกคืนวันพฤหัสด้วย EP นี้ลากันไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ